สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ เอา ใส่รถจอดอยู่ไส ได้กับข้าวมาฝากทีมงานนะครับ มื้อนี้ผัดพริกแกงครับ ใส่รถว่าจอดอยู่ไสรถ โอ้ โอ้ จอดได้ด้วยนี่ไหม มาครับ มาแก้มือใหม่ วันนี้ อากาศดี กลับมารอบนี้หนาวเย็นจ้อยเลยพี่น้องครับ
หนาวเบิดมื้อได้ไหม โอ้ย ตาย
ครับ
ไปไหน เอาใหม่มึง ไปตอนใหญ่เด้อ
เบิ่งหมอลำบ่เมื่อคืนเนี่ย
ผมบ่ได้ไปอะ
บ่ ไอ้เบิ่ง เบิ่งหมอลำบ่เมื่อคืนเนี่ย
บ่ หนาวนอนเบิดทุกคน
ตี ครับ เวทีเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมทำการแสดงมาเลยครับ พี่น้องครับ คืนนี้ งานงิ้วนะครับ อยู่โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้ได้แสดงแท้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ พูดอะไร มาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวกันหลายๆ ครับ คืนนี้ อากาศหนาวครับ เย็นจ้อยเลยนะครับ พี่น้องรับชมจากจังหวัดใด คอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ อากาศพี่น้องบ้านพี่น้องเป็นจังไดเนี่ยนะครับ ตอนนี้จากศรีสะเกษมาหาพยัคฆ์หนาวเลยครับ เรามาเห็นอาจารย์บอสกำลังเช็คไฟนะครับ เอ้ย เบิ่งหมอลำบ่คืนน่ะ
ครับ
มาอยู่บ่ สอดแจ้งบ่
บ่
สิ เพิ่นลำฮอดตอนใด
ตี 3
เดี๋ยวตี 3 บ่แจ้งนี่ก็คืออยู่จนจบแม่นบ่ <laughs> สุดยอดเมื่อคืนนี่ หมอลำใจเกินร้อย วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาเลยนะครับ นี่แหละ เข้าสู่หน้าบรรยากาศฟังร้องฟังลำครับ โดยแท้จริงนะครับ นี่คือยามหนาว กินตำบักหุ่ง กินข้าวจี่ ลานกว้างขวางสะดวกสบาย โอ้ ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นมาฟังลำแล้วพุ้นน่ะ ไปพุ้นน่ะ แม่น้อย พ่อเอก พี่แองจี้ กำลังสิไปหาแนวกินบ่ครับเนี่ย อากาศเย็นสดชื่น เอาคือได้เชือกอันนี้มาแผ่วไว้ดีแท้น่ะ ผู้ใดเอามาใส่ บ่ เออ เดี๋ยวจะมาแก้มือสำเร็จไหมนะครับ มารอดูกัน มื้อนั้นฝนตกตั้งแต่ 4 โมงแลงครับ จนว่าฮอดทุ่ม เป็นไงตอนเก็บเวทีมื้อนั้นรถติดหลายบ่
ไอ้อยู่สีเกตบ่
เออ
ตอนออกนี่บ่มีครับ
บ่
แม่นครับ ตอนออก
บ่ มีแต่รถไอ้หนุ่ยติ
แม่นครับ คันเดียว
<laughs> เออ ใครเนี่ยซั่น แต่ว่าพันล้อหลุดได้ติ มื้อนั้นได้รองเท้าข้างละ 6-7 โลพุ้นละมื้อนั้น
ได้ใส่รถแมคโครยกมิกละ
บ่
สเตฮัทยกมิก ยก ยกหยัง
มันนั่นบ่ได้ติ
แม่น บ่กล้าเอายกเขา
โอ้ ยกมาส่งเพีย
แม่นแล้ว
เอาคือเข้าท่าเลยวะ
ยกได้ประมาณนั้นแหละ มาส่ง
ฮะ ผู้ใดครับ
ที่ว่าเฮ็ดเวทีมา
บ่
ที่ว่า
โอ้ ขับเองเลย แจ๋วเลย
แล้วว่าประเภทเต้แล้วมันขับบ่เป็นได้ตะเกียงว่าซั่นว่า
บู๊ ประเภทใส่น้ำมันขับบ่เป็นแต่ตะเกียงซั่น คือแน่นอนแท้วะ
กะเพราอีหยังวะนี่
เอา เมนูเด็ด เมนูเด็ด คือเก่า เด็ดใบกะเพรา เด็ดขวดพริก
มื้อนี้เด็ดนั้น มื้อนี้เด็ดใบมะกรูดมื้อนี้
เออ มื้อนี้ผัดพริกแกง เออ ไก่กับเครื่องในไก่
วันไหนกับเขา วันได้ลาบหมูนำไอ้ท่านรอดตายเลย
บ่
แม่นเลย
พากันลาบหมูอยู่ไส อยู่นี่บ่
อยู่พุ้น
พุ้นเหรอครับ
ผม
โอ้ อยู่การไฟฟ้าติ
แม่นแล้ว หมู่ผมย่างมาแล้ว
ไกลบ่จากนี้ไป โอ้
โอ้ ผมมา
เอ้า ก็บ่หนักปานใดเด้ล่ะ โลครึ่ง
ครับ ก็แบกได้อยู่
มันเป็นลูกเสือเดินไกลกว่านี้
เด้
โอ้ ผมมาฮอดหม่องหน้าพักแรม มันก็เลยมีร้านขายหมู
เออ
เลยพากันร่วมเงินกันไปซื้อมาเฮ็ด
เออ
นี่มาฮอดพอดี เดี๋ยวมาเอาลาบหมูไปกินเนี่ย
เออ ได้ส่งเล็กบ่ล่ะ
บ่ครับ
บ่มีเลียด มา มื้อนี้บ่ตกแท้ละมื้อนี้ คันหนาวปะนี่ สวัสดีอาจารย์สุทินครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีอาจารย์แบงค์ครับ สวัสดีครับ โอ้ มาด เห็นกล้องนี่ยกมือไหว้เป็นเที่ยบ่ ลองเบิ่ง สวัสดีครับ เนี่ย สิเฮ็ดเป็นบ่ โอ้ย เหมือนหายเหมือนขาด สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมบ่ถึงกับกล้อง
สวัสดีครับ เออ
เอา งามมาเลย
เออ ป๊าด สวัสดีครับอาจารย์เบนซ์ สวัสดีครับ นั่นเพิ่นเฮ็ดเบิดทุกคนนี่
ผมบ่ถือกับกล้องครับ
ติ บ่ถือกับกล้อง
เห็นกล้องผมดาวจ้ะ
<laughs> ป๊าด สั่นโหดอีหลีวะ เออ เออ พุ้นล่ะ ตุ้ย ตั้งองศาพร้อม มื้อนี้ลองเบิ่งซะแล้วล่ะ
เจ้าเบิ่งเอาหรอก อยากเบิ่งหน่อย
เออ เสาตีเงาะงามเบิดคือเก่าบัดนี้
จะได้ขึ้นมากอ่ะ
เออ โอ้ ได้มือกลองใหม่เลยมื้อนี้ครับ เอานี่ เอาตีที่ดินะ อีหลีเนี่ย
เอาไว้ครับ ช่วงนี้
เอา
เอาไว้
เออ ตี
เสียมันหลายอยู่ครับ
โอ้ หลายจนล้น
ขาใส่
เหลือมาอยู่ตัวนึงเนาะ
โอ้ ใส่ชนะบ่ เหลือบ่
เหลืออยู่ไหมตัวนึง
เอา
เดี๋ยวช่องมันบ่เหลือ
บ่ ซื้อเตียนบล็อกอีกตัวนึง เอามาใส่ไชน่าตัวเดียว
โอ้โห ตัวนี้ตัว 135 เออ 153 อ่ะ
เออ เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ